ในการฝึกปฏิบัตินะ ถ้าเราจะฝึกเพื่อให้ใจเรานิ่งเราสงบเนี่ย ก็ยังเป็นการวางใจที่ไม่ถูกต้องนะ นั่นคือการที่เราไปคาดหวังผลนั่นเองนะจิตที่นิ่งที่สงบมันเป็นผลนะไม่ใช่เหตุ สิ่งที่เราควรทำก็คือการสร้างเหตุที่ถูกต้องนั่นเองนะ ในการฝึกสติปัฏฐานเนี่ยไม่ได้ฝึกเพื่อให้ใจนิ่งสงบ แต่ฝึกเพื่อรู้เท่าทัน การทำงานของกาย ของใจนั่นเองนะ คีย์ของมันก็คือการปลุกภาวะรู้ให้ตื่นขึ้นมา การที่เรารู้สึกกายรู้สึกใจนั่นแหละนั่นแหละคือกระบวนการที่เราได้ฝึกในสติปัฏฐานนั่นเองนะ ถ้าเราไม่มีสติเนี่ยเราจะไม่สามารถรู้เท่าทันใจเลยนะที่เห็นใจเราแวบไปแวบมาได้นึกคิดปรุงแต่งรู้เท่าทันได้นั่นคือการที่เรามีสติอยู่ในกายในใจแล้วนั่นเองนะมันให้วางใจให้ถูกนะเราไม่ได้ฝึกจิตให้นิ่งนะแต่เราฝึกให้มันเกิดกระบวนการตื่นรู้ขึ้นมารู้เท่าทันการทำงานของกาย ของใจนะ จนมันเกิดการระลึกรู้สึกตัวเนี่ยขึ้นมาได้เองโดยธรรมชาติเลย แล้วเมื่อเราฝึกไปสร้างเหตุที่ถูกต้องอยู่เนืองๆผลมันย่อมถูกต้องเป็นธรรมชาตินะแต่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปกำหนดได้ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ซึ่งมันมีองค์ประกอบต่างๆมากนะ เหมือนเราปลูกต้นไม้นะ เราปลูกต้นไม้ผ่อนหย่อนเมล็ดรดน้ำพรวนดินดูแลอย่างดีนะ ต้นไม้มันก็ไม่ได้เติบโตตามใจปรารถนาของเรา เราอยากจะให้มันโตเร็วข้ามวันข้ามคืนมันก็ไม่ได้เป็นดั่งใจของเรา มันก็เป็นไปตามธรรมชาตินั่นแหละ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการสร้างเหตุนั่นเองก็ลงมือปฏิบัติรดน้ำพรวนดินดูแลทุกวันทุกวัน ผลย่อมถูกต้องโดยธรรมชาติ